สลับตามสเต็ป
มากจับตัว
ป๋าสลับป๋า แค่แล้วจะลิฟอีสปอร์ต
ก็ RIP Sport SPO T ถูกละ บอก K1 K2 ไหม
<laughs> สนุกสนุกกัน เอาจริงเหรอเฮ้ยมันเอาอ่ะ
เอาจริงดิ
เอาไม่เอาเอาจริงไม่จริง จริงจริง
มันเอาเอเคมาเหรอพี่
ทำคลิปก็บอกกับไว้ว่าทำคลิป
เปลี่ยนมาไปเปลี่ยนมาไปตามสเต็ป
พี่คิดเปย์อ่ะ คิดเปย์อ่ะพวกเนี้ย
ปล่อยเขาเราใจ
โอ้ใช่ใช่ใช่เออมันเอา มา เราเอาใจเรา มีไอ้สามขีดเนาะ ทุกคนเปลี่ยน มันเปลี่ยนกันหมดแล้ว
เยี่ยม
หมดยัง ครบยัง เยโดครบแล้วกดเลยอย่าไปรอ
เราอย่าเล่นแบบตึงๆอยู่เราต้องสนุกสนุกเดี๋ยวดูแค่เราก่อนแม่งใครลาวเอาปืนอะไรมา
ขำ
โอเคเยี่ยมกด
อ้าวอ้าวอ้าว กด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 เออ
เป็นการวอร์ที่รู้สึกตื่นเต้นที่สุด
จะแพ้เขาวะเนี่ย
อย่าคิดมากกับสกอร์ เล่นให้สนุกก็พอ
เขาอาจจะเทพปืนพวกนี้ก็ได้ <laughs> อย่าไปซีเรียส
ให้เขาเล่นบ้างเฮ้อ
เดี๋ยวมีไล่ฟัน
แหละที่แทนเอง
น่าหนุกน่าหนุกมีไล่ฟัน
เฮ้ย AK K1
มีไล่ฟัน
K1 K2 มีลูกกระสุนเท่าไหร่มั่งอะ
30หรือเปล่า
K2 30ถ้ามี ที่บวกกระสุนก็96
ไม่ถามว่ามีลูกกระสุนกี่บ้างของพี่มีอยู่264อ่ะ
ฮะ
โอ้ของพี่นั่นมันไอ้นี่ว่ะ
อะไรนะ
K2 ติดกล้อง
<laughs>
นี่โอ้โดนแย่งที่บูมรัด ไปเลยไปเลยงอน ยิงไปครึ่งแม็กมาลัดเม็ดเดียวจบเลย
ดันแท่นเลยพี่
โอ้ย บินเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> พี่ยาตามผมมาทำไมพี่ยาตามผมมาทำไม
โอ้ยสงครามมันจริงๆ
Bomb has been planted.
ปีต่อย <laughs> ต่อยหัวแตก
สนุกเอ้
อุ้ยจบแล้ว
ย
โอ้ย
มันจะโดดแท่น
โอ้ยโอ้ยยัดแปด
บอก
โดด
เหลือ11
ยิง
อุ้ย โอ้ย เบสซี่เอาที่เอาที่สองตัวสองตัว
เอ้ยมามา มา
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
กูแล้วยิงตัวกูดิยิงดิ เออ ตายกูว่าตายอะไรเลยกูว่า
โอ้ย
เออ
จบเลยจบแล้ว
Bomb defused.
บินทีสองตัวจบแล้ว
เอ้ยเรามาส่องกันดีกว่า
ทำอะไรกันนะ
วอครับวอ
โอ้โหด้วยปืน K2 K1
ขอด้วยดิเต็มแล้ว เต็มยัง
โอ้เยอะครับ
เต็มแล้ว
เยอะไหมตี
เยอะข้างล่างก็เยอะข้างบนก็เยอะ
บนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
นี่ มานี่แล้ว
เสร็จ
เกือบตายโอ้พี่ยา เฮ้ยอีกตัวหนึ่งพี่ยาอีกตัวหนึ่ง
เสร็จ
เฮ้ยเอาดิ
เออ ไป
ยิงเคมอทิ้งให้แล้ว บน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 
เออมันเยอะเป็ด
บัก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 
เฮ้ย
มันชิบ
ทะลุไงทะลุ
ไปตีไปเหมือนเดิมไปดีกว่าไปตรงนั้นน่าจะเยี่ยมว่ะ
เอาไว้กลับ
คนตึงดีคนตึงดี
แป๊บ เยอะ สองสามตัววิ่งมาทีเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเรากี่กระบอกดูด้วย
เฮ้ยเอาดิ
ระเบิด ระเบิด
โอ้ยอยู่ในเอตัวนะ อยู่ข้างในเอตัวนึง
ฆ่ามัน อื้อ สามแยก
บันไดบน
สามแยก สามแยกพี่ยาสามแยก พี่ยาก็วิ่งแอบเฉยเลย
ดูพี่ยาดีโอ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้
ตัวสุดท้าย
โอ้
ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
ย
ชนะ
ย หัวดูหัวแขนยิง
<laughs> เออมันเหรอเคหนึ่งยิง
ทำไปได้
ยิงรัวดี เฮ้ยมาเหมือนเดิมตีตรงนี้คนชุ่มฉ่ำดี ปลาอะไรวะเนี่ยปลาด้วยดิ
อู้
เฮ้ยมันไปไหนมันวะแอบมาแล้ว
แอบหมดแล้ว
อุ้ย เกือบตาย
นี่พี่ไฟ ลงสกรรมมัน
ดันเลยดันเลยยาวอ่ะดัน
เอ้ยพังมึง พังมึงมึง
<laughs>
โอ้โหดูปืน
เฮ้ยใครเอา110นัดมาอย่าเอามาดิ ทิ้งเลยอย่าโกง
ใครเอามา ไหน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  ใครเอามา
เฮ้ยเราบอก
เออ โอ้โหมานี่หมดเลย ตายแล้ว
ดันเลยดันเลยยาวอ่ะดันเลย
เข้าเลย
บันไดบนตัวหนึ่งนะ
สามแยกตัวเรียบร้อยหัวแตกหมด
ป๋า นั่นป๋าเอาปืนอะไรมาป๋า
ยายิงบ้านเด้อ
ป๋า
ชนะ ชนะได้ไงเนี่ย
อุ้ย เรียบร้อย
โอ้โหดูปืนโอ้โห แบบยิงไม่ต้องกลัวกระสุนหมดยิงไม่ต้องกลัวกระสุนหมด
ใส่กระสุนอยู่7 วันอะ
แต่พอตอน มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมึง
เคยเห็นไหมบอกว่าใช้
โอ้ยมีไฟตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายนะ
K1 K2
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอ้ยเอ้ยกูบอกแล้วว่าตายไม่เชื่อ
Bomb has been planted.
เปลี่ยนมาบูมเปลี่ยน นี่เราไปเล่นกันเองเล่นกับแคนอื่นเนี่ยไป เรียบร้อย
โอ้ย โยนปืนทิ้งเลย
Bomb defused.
3-2โอ้เขาเหลือแค่8เอง
Mission fail.
ยิงเขาไม่ตาย
Okay, let's go.
ระวังเคมอนะ วาย เอ้ยเฮ้ยมาวะ
สวยสวย
วิ่งเข้าไปโดนแฟลชเพื่อนตัวเอง
อยู่ข้างหน้าเออยู่ข้างหน้าเอ ใครเปิดอะไรอ่ะ
ไม่
ไอเอออาร์โอ
คุณรู้เลยไม่ใครด้านลั่นแบบเนี้ย
ใคร
ใครล่ะมีอยู่คนเดียว
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะโดนเหมือนกัน
อุ้ยระเบิดลอดช่อง
ที่อาจจะโดนไป เฟรมคุมไว้นะเฟรม
อ๋อยิงสู้มันสู้มันเว้ยสู้มัน
ตาย
อยู่ที่ข้างในเอสองตัวนะ หมดแล้วเหรอ
อยู่ในเออยู่ในเออยู่ในเอ
เอาดิเออพี่ตี บนสองตัว
โอ้
บน
มันชิบหาย
บนสองตัวสุดท้าย
เป็นการวอลที่มันที่สุดในศตวรรษ
Double kill.
<laughs> ดูพี่ยาดิ โอ้
แอะไม่ถึง จะฟันแล้วหน่อยไม่ถึง12ให้นี่เหลือ2เรียกรวมกันกลายเป็น60
Red team.
อุ้ย